อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดสองจุดหนึ่ง นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ สิบสอง เงินและบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นะคะ อันนี้เขาก็จะให้ตัวอย่างธนบัตรและเหรียญชนิดต่างๆมาให้เรารวมเงินค่ะว่าเงินที่เราเห็นนี้รวมแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะมีธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาท ยี่สิบ บาท เหรียญห้าบาท เหรียญสองบาท แล้วก็เหรียญหนึ่งบาท สองเหรียญนะคะ ซึ่งเวลาเราบวกก็เหมือนเวลาเราบวกเลขธรรมดาเนาะ อันนี้ก็ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งใบก็มีมูลค่า หนึ่งร้อย นะคะ ห้าสิบ บาท หนึ่งใบก็มูลค่า ห้าสิบ บาท ยี่สิบ บาท สองใบก็เป็น อ่า สองคูณยี่สิบ ก็คือ สี่สิบ บาทนะคะ เหรียญห้าบาท หนึ่งเหรียญก็มีมูลค่า ห้า บาท เหรียญสองบาท หนึ่งเหรียญก็ สอง บาท เหรียญหนึ่งบาท อ่า เราก็นำจำนวนเงินพวกนี้มารวมกันเนาะ ก็ หนึ่งร้อย อันนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกอีก สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกอีก ห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บวก สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็แสดงว่าข้อนี้มีเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่ก็เหมือนเวลาเราให้เรานึกถึงภาพว่าถ้าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าจำนวนเท่านี้เท่านี้เนาะ เหมือนเป็นการนับเงินนะคะ ต่อมาในข้อที่สองค่ะ อ่ะ อันนี้ ห้าร้อย บาท อ่ะ เราก็เขียนไว้ข้างบน หนึ่งร้อย บาท สองใบ หนึ่งร้อย บาท สองใบก็เป็น สองร้อย นะคะ ยี่สิบ บาท สามใบ อ่า ก็เป็น หกสิบ บาท เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ สามเหรียญ ก็ ห้าสิบ สตางค์ สองเหรียญเนี่ย อ่า เป็น หนึ่ง บาทและ อ่า อันนี้รวมกันเป็น หนึ่ง บาท อันนี้ก็ ห้าสิบ สตางค์นะคะ อ่า ห้าสิบ สตางค์ ทีนี้เราก็มารวมเงินกันเนาะ ห้าร้อย บวก สองร้อย เป็น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย บวก หกสิบ เป็น เจ็ดร้อยหกสิบ บวกอีก หนึ่ง บาท เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท กับอีก ห้าสิบ สตางค์ ก็เป็น เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ อ่า เสร็จแล้วมาดูกันที่ข้อที่สามค่ะ อ่า หนึ่งพัน บาท อ่า ก็เขียน หนึ่งพัน อันนี้ ห้าร้อย อ่า ก็เขียนไป ห้าร้อย อันนี้ ยี่สิบ อ่า อันนี้ เหรียญสิบ อ่า ก็ อันนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญเนี่ยมีมูลค่าหนึ่งบาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารวมเงินกันค่ะ หนึ่งพัน บวกห้าร้อยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บวกยี่สิบเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ พันห้าร้อยยี่สิบ พันห้าร้อยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พันห้าร้อยหกสิบ บวกอีกหนึ่งเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท สตางค์ไม่มีเนาะ ศูนย์สตางค์ อ่า ต่อมามาดูกันในหน้าถัดไปข้อที่สี่ค่ะ อ่า ธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท สองฉบับก็ สองคูณหนึ่งพัน ก็คือ สองพัน นั่นเอง แบงค์ห้าร้อย หรือธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาท ก็สี่ฉบับเนาะ สี่คูณห้าร้อย ก็เป็นมูลค่า สองพัน บาท อันนี้ธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สี่ฉบับ สี่คูณหนึ่งร้อย ได้ สี่ร้อย นะคะ ต่อมาธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท สี่ฉบับ สี่คูณห้าสิบ ก็ สองร้อย บาท ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท สองฉบับ ก็ สองคูณยี่สิบ ก็คือ สี่สิบ บาท อันนี้ก็เหรียญห้าบาท เหรียญหนึ่งบาท อันนี้ ห้าสิบ สตางค์ อ่ะ แล้วเราก็เอามารวมกัน สองพัน กับ สองพัน เป็น สี่พัน สี่พัน บวก สี่ร้อย เป็น สี่พันสี่ร้อย สี่พันสี่ร้อย บวกอีก สองร้อย สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อยสี่สิบ ใช่ไหม แล้วก็บวกอีก หก บาท ก็เป็น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก เออ อ่ะ ต่อมาข้อที่หก อ่ะ หนึ่งพัน บาท สามฉบับ ได้ สามพัน ห้าร้อย บาท สามฉบับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าร้อย บาท เอ้ย หนึ่งร้อย บาท ห้าฉบับ ก็เป็น ห้าร้อย นะคะ อันนี้ ห้าสิบ บาท สี่ฉบับ ก็เป็น สองร้อย อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ ยี่สิบ บาท ทั้งหมด อ่า ห้าฉบับ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้ก็มูลค่า สิบ บาท อันนี้ก็ สามเหรียญรวมกันนี่เป็นมูลค่า สาม บาท อ่ะ เรารวมไป สามเหรียญเลยก็ได้ แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยที่เราเขียนตัวเลขเนี่ยมารวมกัน สามพัน บวก หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บวกอีก ห้าร้อย เป็น ห้าพัน ห้าพัน บวก สองร้อย ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อย บวกอีก หนึ่งร้อย เป็น ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อย สิบ บาท บวกอีก สาม ก็เป็น ห้าพันสามร้อยสิบสาม บาท ต่อมาในข้อที่หก อ่ะ อันนี้ หนึ่งพัน บาท สามฉบับ ก็เป็น สามพัน อันนี้ ห้าร้อย บาท สอง สี่ หก หกฉบับ สามพัน บาท อันนี้ก็ สามร้อย อ่า หนึ่งร้อย บาท สามฉบับ เป็น สามร้อย ห้าร้อยห้าสิบ บาท สี่ฉบับ สี่คูณห้าสิบ เป็น สองร้อย ยี่สิบ บาท สามฉบับ สามคูณยี่สิบ ได้ หกสิบ อันนี้ก็ สิบ บาท อันนี้ก็ สอง บาท สามพัน บวก สามพัน เป็น หกพัน หกพัน บวก สามร้อย หกพันสามร้อย หกพันสามร้อย บวกอีก สองร้อย เป็น หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อยหกสิบ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อ่า โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ ใน ในเรื่องของการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นะคะ ก็อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ